เอง ชาย ของนางเมือง อย่างเยือง รีบ ไกล ผม ผ้า หน้าปาก ใจ หัน ภัย มาเบิก โรง มือ ถึง กิ่งไม้ เงินทอง เป็นของ สง่า ได้เลิก งาม ยาม มอง จะ ชัก โยง คน มาดู การ ฟ้อน ละคร ใน มิ ใช่ ผู้ ใด มาเล่น สู่ ล้วน อาราม งาม ตรู เชิดชู พระเกียรติ แต่ละวันก็จะมีละครนอกละครในแต่เราจะไม่เปิดดูกัน แต่ว่าจะมีสองที่ อันนี้จะเป็นที่นั่งพัชรีก็เป็นตัวหลังจากนั้นเราจะมาเปลี่ยน วันนี้แบบเฉพาะพิเศษ แต่วันอื่นจะเป็นเด็ก อันนี้ก็จะเป็นนางเอก
สองแม่ เอ้ย แม่งามหนัก เหมือน เทพธิดา ลงมาไกล ถวายก่อน รำเต้นเล่นดูดี ยิ่งกว่ามีมาแต่ก่อน เว้นแต่ไทยไม่งอนไม่เหมือนละครนอกเอ่ย สองแม่เอ้ยแม่งามแม่ งอน ยิ่งแม่ แขนอ่อนอ่อนแอน ประหนึ่งว่า ไลเหลี่ยมเสงี่ยมองค์คิ้ว เป็นวงผิว สะอาดดังนางใน ไกรลาดร่นลงมารำเอ่ย
โทษครับ ครับขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งนะครับให้กับการแสดงชุดนี้จากวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ด้วยนะครับ ครับการแสดงชุดนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นะครับที่อำนวยการแสดงก็คืออาจารย์นพวรรณรุจิภักดิ์นะครับนอกจากนั้นยังมีอาจารย์สุกัญญาพยัคฆเสพควบคุมการฝึกซ้อมแล้วที่ท่านเห็นนะครับทั้งนักร้องและก็นักดนตรีในวันนี้นะครับก็เป็นคณะครูจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ทั้งสิ้นนะครับและนอกจากนั้นนะครับผู้แสดงเมื่อสักครู่ที่มีการรำไปเมื่อสักครู่นะครับมีท่านหนึ่งก็คืออาจารย์เปรมใจเพ็งสุขนั้นเขาได้แสดงเป็นนางเบญจกายในการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนนางลอยด้วยนะครับได้มีโอกาสแสดงหน้าพระที่นั่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเมื่อสองปีที่แล้วด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่มาติดตามชมการแสดงดีๆแล้วก็ขอบคุณวิทยาลัยนาฏศิลป์ที่จัดการแสดงแบบนี้มาให้เราได้ชมกันนะครับในการแสดงงานสมโภช หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีวัดบวรนิเวศวิหารนะครับซึ่งการแสดงแบบนี้นี่จะมีการแสดงทุกช่วงเย็นเลยนะครับสำหรับการจัดงานแล้วฝากไว้อีกสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับงานสมโภช หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปีวัดบวรนิเวศนั้นก็จะจัดให้มีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า มกราคมนะครับเวลา เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่มนะครับก็ฝากท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับร่วมกับประชาสัมพันธ์งานนี้ด้วยนะครับและช่วงนี้นะครับก็จะขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติและก็สื่อมวลชนทุกท่านนะครับเยี่ยมชมวัดบวรนิเวศวิหารโดยมีท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสันติภักดีคำครับจะให้เกียรติเป็นผู้พาทุกท่านเดินชมและก็อธิบายรายละเอียดของแต่ละสถานที่ด้วยนะครับส่วนการแถลงข่าวในวันนี้นะครับผมกนชาติเกษมสันต์วิทยาครับขอนมัสการ พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับและขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับช่วงนี้พบกับอาจารย์สันติกันก่อนครับกราบขอบพระคุณสวัสดีครับ